เอาละครับ วันนี้เรามาดูในกล่องกันเลยนะครับว่า วันนี้เรามีอะไรมาให้ดู อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายทะเลนะครับ ว้าวเป็นไง นี่ อันนี้มีอะไร โว้ แมคโคร โอ้เป็นพวงเลย เย้ นี่ หยิบออกมามั่งก็มีแล้วครับ นี่แมคโครนะครับ นี่เป็นไง โอ้ นี่ แมคโคร เดี๋ยวเราจะมาขุดทรายกันนะครับ ที่ทะเล เฮ้ นี่ อ๋อนี่ อ้าว พี่ๆกำลังออกมาจากกรงแล้ว โอ้ นี่ แหม ชาฟ้าอือหือเยอะแยะเลย อ๋อ นี่ครับ ไงเดี๋ยวเราจะมาลุยทะเลกัน ว่ามันเป็นยังไงอ้าว โอ้โหมีรถปูนเย่ อ่า นี่ ตีนตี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 น โอ้เยอะแยะเลย เจ้า ว้าว อ่ะ มา รถอะไรเยอะแยะเลยนี่โอ้อะไรเยอะแยะเพียบ อ่ะนี่ ไม่คันแล้ว นี่ ยังไง โอ้โหนี่ นะ ครับผมเป็นไง เดี๋ยวลุยกัน เป็นไงบ้าง มีนี่อีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่าอันนี้ก็ฝากพี่นี้ไปด้วยเพชรแดง